เขามีป้ายอยู่เดี๋ยวล่ะ
มีป้ายเขาที่มีป้ายติดอยู่ไร่องุ่นดวงจันทร์น่ะ
ได้อยู่เพราะว่าไร่องุ่นดวงจันทร์มันมีไปปักหมุดไป
มันมีป้ายอยู่ครับ มีที่เช็คอินอยู่
จนว่าการคนมากินหลายเอาไปวางไว้โต๊ะโต๊ะ
ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากนะคะ
เห็นใน TikTok นะ
อะไรกันตอน
เอออันนั้นนะ
ว่าเราต้องไปจัด
เอ้ย
วันนี้คุมสอบเสร็จเร็ว
จ้า
เออทีมคณะคุณครู จากไหนจากขอนแก่นหรือจากชัยภูมิ
แก้คอนี่เลย
อ๋อแก้งคอ
แต่ประเด็นกับว่าเจ้าของมักไก่ คุณครูว่าเจ้าของมักไก่ด้วยนะ
อยู่แก้งคอเลยนะ
ไก่อีหยังแม่เลยวาง
เหลือของอันพี่เขาอีก
เหลือยังกุ๊กเหลืออะไรอีกเนี่ยก๋วยเตี๋ยวเส้นมีกินไหวปะล่ะ เออโอเคบะหมี่เหลียง
แกเขียนหมี่ขาว
เออเปลี่ยนก็ได้
มีขาวหรือมีเหลือง
มาฟินไม่เล่นหรอกมาฟินมีแต่เล่นเขาไม่กินหรอก
เอาบะหมี่
บะหมี่ทั้งสองเลย อ๋อบะหมี่มาฟินกินบะหมี่บะหมี่เออ
เอาเครื่องก้อน
เออกับมันกับจับมาก่อนนึงนี่แหละ มั่งจ้า
เออ โอ้ยเป็นไร
ไม่ต้องใส่ผักใส่ลูกชิ้นก็ใส่หมูอยู่ใช่ไหมวะ <laughs> มาฟินมาฟินเป็นเห็นโต๊ะแดงเพิ่นมากอะเออจุจุเก่งเท่าไรไปเก็บโต๊ะให้แม่เดี๋ยวนี้
เออเออเออแล้ว
พูดอะ
ไม่ทำอันนี้ให้เสร็จก่อนไง
เออ
เสร็จก็จะอันนี้
เออพอจะไปเก็บโต๊ะเยอะแยะเลยโต๊ะเต็มเลยน่ะ
โต๊ะเต็มคือ
เออของเต็มโต๊ะเลยน่ะ
อะไรทำไม่ได้เลย
พอสิว่าคือบ่มีลูกค้า
โอ้ย
คนเนาะคน
มีไม่มีก็ขายเราก็ขายอยู่ของเรามาตั้งกี่ปีแล้วเนาะ
คนหัวม้วนกินข้าวคนหัวม้วนบ่มีความคิด
ทำไมต้องหัวมนเอา
มันก็หัวม้วนคนมันก็บ่ได้หัวสี่เหลี่ยมแต่ละกีเขาเอิ้นคนหัวม้วนคนหัวมนคนหัวมน
ไม่ได้หัวสี่เหลี่ยมไม่เหนื่อย
คุณพ่อแล้วซอยมันให้แล้วเอาปลาหมึกเลยพ่อมันรสนะเก่ง
ซอสปลาหมึกและ
ไม่ยืนได้ตั้งแต่อัน1 โมงเช้าพุ่นนะ
จริงอ่ะ
เออเอ้าก็สิตัวไปหยังเนาะตัวบ่ได้ท้องเงินบ่ได้สวยท้องได้ละเก่ง เขาบ่ได้ให้ถ้วยทองเด้ล่ะ
ปวดขาไหม
เออ อุ๊ย เริ่มบวมแล้วแก
เออ
เริ่มบวมแล้วอะ
ไม่เป็นไรหรอก
เป็น มันก็เจ็บดี
อุ้ยบะหมี่ก็น่ากินของน้อง
อันนี้บะหมี่ของเล็กๆ นะคะ
นี่นะครับ
หัวหน้า มื้อว่า